โอ้โหนี่
พี่จัง
น้องๆนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่อ่ะ โอ้โหมีนางงามมาเชิญถ้วยด้วยครับ
แม่ลูกเลยเนี่ย
แม่ลูกเลย
เฟิร์นเนี่ย ไม่ขึ้นเรียนเลยวะเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่ ลง YouTube ลงเดียวไม่เป็น
ยูทูบดิ
YouTube อย่างเดียว <laughs> นี่ดูกองเชียร์
เออลงเชียร์อยู่
ดูผัวนางงามเนี่ย <laughs> ดูสภาพ
สองชั่วโมงแล้ว
นั่งกับพื้นเลยแก
เออ ขวดเขามาเก็บไปสี่ห้ารอบแล้ว
แต่เราไม่ไปเหยียบมันวะพี่
คู่ชิงครับ final อาร์ เอส Trophy ครับ อันนี้จัดแก้เซ็งไปงั้นแหละ
ไปไหมเนี่ยไม่ไปผมไม่ไปนะไอ้นี่
ไปอยู่แล้ว
ผมไม่ไป เข้าบ้านไป
ได้ไป
ชั่วโมง
โอ้ ไก่ตาย
โอ้ยเอฟ เจอบอลหนีกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยมันมา
เล่นลูกกันเปล่า
เคยเล่นล่าสุดมสาม
โอ้โห
ตอนที่แทงไม่โดนเลย
โทรตาย โทรตายบอลเนี่ย เอฟโทรตายบอลเนี่ย
แต่ยิงเลยไปเลยไปเลย ไก่มีสามพันตัว
นี่สองครึ่งหรือครึ่งเดียวเลย
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
ฮะ
ครึ่งเดียวอ่ะ
ต้องป้อนไง
ไก่เล็กไง
โอ้แต่ นักเตะมันเยอะมากเลยนะ
มันมาเต็มนะ
เออ
ถ้าเป็นถ้าเป็นพัฒนาก็หมดหมดเลย
กินเบียร์กันอยู่นี่เอาไปไหนเนี่ย
ซื้อตัวเจ็ดพันซื้อเบียร์ดีกว่า
บ้าบอกได้ไก่เลยนะ
แป้แป้ของทีมไม่ได้ซื้อนะ ไม่ซื้อตัวไหน
ซื้อจริงนะเนี่ย
ที่ไหน
กลับเช้า
ไม่ตาย
เออนอนเลยไม่ได้รู้ต่อพี่ยอดบอก
ก็นอนที่อยู่
เขาจะเอาคืนกูเขาบอก
<laughs>
เหี้ยหวยก็ไม่ถูกหวยเอาหวยอ่ะหกหกห้าสาม
เก้าเก้าห้าสามผมก็ถูก
เหี้ยกูดูเต็มเลยเก้าสาม
ที่นี่กลับหัวหน่อยก็ไม่ได้ซื้อยี่สิบ ตรงๆเลย
เนี่ยสามขวดบางทีซื้อห้าร้อยสามร้อยซื้อร้อย
อันนี้ที่หนึ่งสองหมื่นห้าที่สองกี่บาทนะ
ที่หนึ่งสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่น ที่สองอะ
ห้าพัน
ห้าพัน
ซื้อตัวเจ็ดพัน <laughs> ได้ที่สามได้พันหนึ่ง สวย <laughs> ฟ้ากูเสียเบียร์อีก
เอาเล่นน้ำเงินว่ะ
โอ้ยกูจองม่วงไว้แล้ว
ไอ้ยอดจองม่วงมา
เออ
จองม่วงแล้ว
น้ำเงินพี่
ยอดม่วงมา
น้ำเงินกี่ขวด
ม่วง
หกขวด
จัดไป
จ่ายที่หน้านะ
โอ้ยเมื่อไหร่ก็ได้น้อง
เพราะวันนี้ไม่มีใครกินกันแล้ว
โอเคเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราเจอกันอาทิตย์หน้าเลย
ได้หกขวดนะ หกขวดนะ
หกขวด พร้อมของของของพี่พี่ยอดด้วยนะ
ได
ไม่
้
เออกินพร้อมพี่ยอดเลย
ใช่นั่น เล่นไก่บอลไว้
ไม่ใช่จ่ายอาทิตย์หน้าไงอันนี้
ก็ไม่เป็นไรก็มารวมกันเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ อันนี้อาทิตย์นี้กินไม่ไหวแล้ว
ถ้าเสียอันนี้อีกก็เก้าขวด
เออ อันนี้กินไม่ไหวแล้ว
รอบหน้า
เล่นจนกินไม่ไหวอ่ะ
<laughs> เออ
ของของมินไหนมินมินสีม่วงเหรอ
เฮ้ยผมสีน้ำเงินนู่น
อ๋ออันสีน้ำเงินซื้อซื้อซื้อใบมานะ
ใช่
ซื้อมา
นี่ พี่หลักเอาสีม่วงนะ
ดิวดิว อะไรเอาใหม่ดิมืดมึงสีอะไร
ผมสีม่วง
สีม่วงโอ้
เฮ้ยผมผมสีน้ำเงิน
เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิสีม่วงดิ
ไอ้เหี้ย
ผมน้ำเงิน
น้ำเงิน
พี่หลักม่วง
หลัดม่วง
อ่าพี่พองผมเอาสีน้ำเงินพี่พองสีม่วงไหม
เฮ้ยออกตัวแก
ถ้าชนะถ้าชนะก็เสมอแน่
หกขวดใช่ไหม
หกขวดหกขวด
กินสองวัน
โอเค
เป็นเรื่องพวกใครวะกู
แต่
อัดคลิปอัดคลิปไปด้วยนะ
อัดไว้แล้ว
คิดไว้คิดไว้ด้วย
ตอนนี้กูจำใครไม่ได้
อัดคลิปไปด้วยนะ
จะทำงานนะ
กูจำกูจำไปสีดำมีกันตอนแรกอะ สีดำตกรอบไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
น้องโดนไปสองนะเล่นดีด้วยนะ
โหเล่นไม่เล่นเดินเล่นโคตรดีอ่ะ
เล่นดีจริง
มันก็ดีที่
ลูก
ทรงดีก็เล่นดี
เฮ้ยอ๋อใส่เสื้อใหม่
แพ้เนี่ย สีแดงขายแล้ว
สีน้ำเงินเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อสีขาวครับ
มิน ผมมินสีขาวไว้นะ
ซื้อการ์ดเข้าเนี่ยซื้อเข้าพร้อมสีเงินเนี่ย
มินผมมินสีขาวไว้นะ
ใช่พี่
โอเค
อันนั้นซื้อเจ็ดพันอ่ะ
<laughs> ได้ได้รางวัลพันหนึ่ง
เงิน
สีม่วงอ่ะสีม่วง
ไอแดงซื้อหกพัน
สีม่วงซื้อเจ็ดพัน
สีแดงเจ๊งไปแล้ว
เจ๊ไก่อ่ะเขาดินอ่ะ
อืม สีน้ำเงินเปลี่ยนไปเป็นเสื้อขาวครับเอาโหโกออกมาเล่นเอา โยน สองหมื่นกะกี่บาทนะ
ห้าพัน
สองหมื่นกับห้าพัน
นี่ก็จ่ายเล่นหนึ่ง
แต่มันสำคัญที่ถ้วยครับ <laughs> สองหมื่นบาทกับห้าพันบาทผัวอุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อย่า มันยิงยากมากอะมันบอลมันเด้งเนาะ มันมาชิดตัวมันจะยิงยังไง
นี่มันมียิงต่อครึ่งลูกด้วย
โอ้ สีม่วงกูจะโดนซะมั้ง โอ้เบียดเบียดโอเคโอ้โหไม่ฟาวดิจาน
เปล่าดิพี่โธ่
เบียดไม่ฟาวดิ
ดึงขนาดนั้นน่ะ
<laughs> นี่เดิมเดิม
ถ่ายไลฟ์สดอยู่นะ
เอ้ยนี่ทำ YouTube
เขามีหลักฐานอยู่
YouTube YouTube YouTube
คอนเทนต์ คอนเทนต์อยู่ยาเส้นด้วย
<laughs>
ไอ้ใจก็บ็อกเกอร์
นี่ไงบุหรี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาอันนี้
เฮ้ยไม่ไม่
ไม่ได้
สรุปว่ากูจะโดนเก้าขวด
ม่วงม่วงฟาวเหรอ
<laughs> ม่วงฟาว
เออฟาว
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
นี่นะ
ตุ้มเมะ เตะมุม
ไปเอา เอาวางไว้นั่นน่ะ วางนี่นะ
ยิงอย่างเดียว
เฮ้ยทำไมมัน ชุลมุนอยู่หน้าโกล่ะ
โอ้โห
ฟาวจะบุ้งเขาว่า
เดี๋ยวจะเสียงว่าสีม่วง
ทันกันครับ <laughs>
อย่าไปเก่งสิเออ
อือหือโอ้ย หลอกแบบดิจิตอล <laughs> โอ้ใบเหลือง
เอาอีกสักหกขวดไหมล่ะ
ฮะ
ยอด
อะไร
หกขวดเปล่า
กูไหนอะไร
บอลสีขาวอ่ะ
อะไรบอกมาพี่ยอดนะอย่า
ญาติติด
เอาดิ <laughs> มาดิ
ญาติ
เอาเปล่า
เอา
หยอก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 
เอ้ย
สองคนไปลังนึงนะผมอ่ะ
เอ๊
เออต้องล้างหนึ่งเลย
จัดให้น้องวินหน่อย
หกขวดพอแล้ว สีม่วงยิงเข้าไปเลยจวด อุ้ยมึงเกือบ
มันถึงจะมันว่ะ ผมเอาขาวนะพี่ยอด
เออ กูสีม่วงอย่างเดียว
ดูหนังร้อง
ซับ
เฮ้ยเฮ้ย
ซับ คืนหลังโอเค perfect ลองได้ลอง อุ้ย
เฮ้ยมันรู้อ่ะด้วยหวะ น้อยแข่งกันด้วยเหรอ
แฮนด์บอลครับ
เป็นบอลรายจาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรนะภูมิใจได้โดนหกขวด ไอ้กินได้ มีมันโดนมาเยอะแล้ว
โอ้กรรมการควย
อย่า อย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ดีไม่ฟาวหรอกบ้าไอ้ไม่ไม่ฟาว
วู้ ยังควยเลย
โดนแล้วนะจ๊ะหนึ่งจูน
เบียร์มายัง
กรรมการไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มันให้ยากเองข้างหลังอ่ะ
มันเอามือปัดอะ
แล้วมันนิ่งด้วยกีเนี้ย
กรรมการก็อยู่ตรงนั้นนะห้าเมตรอะ
ไอสัตว์กรรมการเล่นสีม่วงแน่เลยเตะบอลให้เลยไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วเย็ดเค
เหี้ยเตะบอลให้เหี้ย กรรมการเล่นสีม่วงแน่เลย
โอ้โห นกหวีดมีทำควยเลยเนี่ย ต่อหน้าต่อตาไม่เป่า
ฟ้า ยิงลูกหรือจบเลย
ตัดมือทิ้งไอ้สัตว์
สวย
เอา
เดี๋ยวปองไป
เอาจะเตะอื้อหือ
พี่ สองพันอะไรสองพันสองพัน
สีขาวยิงสักลูกดิวะ
เวลาสองพัน อันนี้คือมาดามแล้วเนี่ย
โอ้
มาดามของจริงเลย
โอ้โหส่ง
ใช่เขา
ส่งไม่ยิงส่งแล้ว
ไฟใส
ส่งเดช
เอา
แรกมันมาจากไหนนักหนาแล้วส่งมา วิ่งที่หายเลยเหี้ย
กูยอม
กี่แมตช์แล้วเนี่ยเล่นกันเนี่ย
ไอ้สี สีมันมันเล่นดีนะมันวิ่งดีนะ
สีขาวอะนะ
ตอนแรกผมไปกะชิงกับไอ้นี่เลยสีดำเลย
เออสีขาวอ่ะ
มันจะไปเจอก่อนไง
พัฒนานะ พัฒนา
อย่างนี้กูก็ไม่วิ่งแล้วสองขนาดนี้
โอ้ยเฮียลูกลูกแบบ มึงวิ่งออกให้ควายออกเลย
ไป
มึงอะ
จะจับไม่ได้
อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรได้ไงอ่ะ ทีมเต็งหนึ่งเยอะเขาก็สี่ เนี่ยก็บอลเขาบอก
เข้าเลย
ไม่ได้ <laughs> หม่งไม่ถึง
เข้าเข้าออก
เข้าออก
เมมเต็มมั้ง
โอ้
ไม่เข้าประตู
เดี๋ยวมึงดู YouTube
อีกอะ
เดี๋ยวกูจะซูมให้มึงดู
เปิดโคตรดีอ่ะ
ว่ากรรมการมันเหี้ย
กรรมการ น้าเข้าข้างไอ้นี่แล้ว
เอาจริงๆมันเอามือปัดนะ
ไม่ปาดมันเบียดกัน
ไอ้ปาดอยู่ที่จังหวะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
นี่เดี๋ยวมึงไปดู YouTube
เออดูภาพช้าดิ
เหมือนไอเนี่ยเหมือนไอ
ไอ้โดไอ้โดไอ้แป้งโดนหวดยังไม่ได้เป็นเหลืองเลย
เออ
พี่พี่ยอดมาไม่ทันแป้งวิ่งอยู่
ผมโดนเตะยังไม่โดนเหลืองเลย
เออ
สะดุดขาตัวเองล้ม
เออ ดูยูเลียนอาวาเลสอะ
ยกข้างเรียบลงเลย
เอาเลย อันนั้นมันโดนขาก่อน
double double touch double contact
ไอ้เหนะมันมีแข่งแล้ว
มี
โอ้โหย
มันมีปัญหาไอ้ลูกสุดท้ายอ่ะ
ไม่ไรอาจารย์
ลูกที่มันยิงเข้าอ่ะ
เออ
มันฟาว แล้วแม่งแบบกรรมการไม่เป่ากรรมการไม่เป่า อ๋อพี่โอ
อุ้ย
ผมว่าแล้วเหนียวเว้ย แล้วพี่โอแม่งก็เอาปืนมันด้วยไอ้เหี้ยคิดใจแล้วโอ้โหประตูแต่ล้วงขอแป๊บ
เอาจับบอลให้เขาเหรอ
ฝั่งนู้นก็เชียร์
โอ้โห
โอ้โหดีว่ะ
ของนั้นจบสักหลังว่ะเฮ้ย
อ้าว
แหมที่อย่างนี้ฟาวไอ้เย็ดเป็ด
ดีล็อกคอพี่โอทัน ถ้าไม่ทันแม่ง ลำบากอีก ต้องเล่นคุกเหมือนกันนะ
เอาอุ้ย
เรื่องไปเล่นสาม เออ พอเล่นสามผมโดนเสร็จเรียบร้อยเม็ดเดียว บอกเล่นสอง แล้วว่าเป็นหน้าบอลชีพอะ
อืมแทงสวย
ใช้หลังสองตัว ตีบอลมาแล้วเอาประตูอะขึ้นมาตี บอกว่าพี่ว่าพี่โอพี่ขวานะ กรรมการ
โอ้แม่งบุก
ยามอ่ะ
บุกเยอะนะ
โอ้โหดอมโอ้โหเตะอีก ยอดเลย
<laughs> จังหนับ
ตัวนี้เสียบ
ต้องตัดเกมแล้วไม่ตัดเกมเรียบร้อยเลย
ยันด้วยฉันนี่ยันไอ้นั่นด้วย พี่พกพี่พก
ตัวหนึ่งอยู่
มันเล่นดีนะ
ประตู
ทันมันทันกันนะ
วิ่งเข้า
ทันกันเออมันทันกัน
เรามันมันหลุดไงมันต้องตัดไอ้เหี้ย
จังหวะแรกมันว่าวไปแล้วไง
เพราะว่าสนามสนามสุราษฎร์มันเจ้าอยู่นี่มันไม่สนามใหญ่ เล่นสามตัวก็ชนะ ส่งกลางส่ง
เฮ้ยอ้อยใจเย็นอ้อย
<laughs>
ค่อยๆโยนแม่
ดูเรื่องจังหวะ
เออหลอก <laughs> เอา
อะไรกับขาเลยแหละ แต่เลี้ยงหลบเลี้ยงหลอกอะไรเขาอะ
อย่าฟาว โอ้
กินเต็มดิไอ้กินเต็ม
กินเต็มเว้ย
มาแบบแมนยูอีกแล้วไอ้เหี้ย
กินเต็มเว้
เล่นแถวเส้นข้างเขตโทษตัวเองเนี่ย
ย
กำลังจะมาเชียร์เจ๊ไก่อยู่นะเนี่ย
เจ๊ไก่โดนแล้วล่ะหนึ่งลังน่ะ
เตะไปไกลๆก็ได้
ณรงค์ศักดิ์เมาแล้วมั้งตอนนี้
โดนอีก
มิน
มันเล่นดีจริงเออ
ถ้าสมมติอ่ะ
ครับ
ดี
พี่ตีเสมอได้อะไอ้พี่ตีก็ไอ้ไข่แตกอ่ะ
โอ้
อีกลังไหม
เฮ้ยไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
ถ้าพี่ตีไข่แตกอ่ะ ถ้าถ้าไม่แตกก็พี่โดน
หมดเวลาแล้ว
เวลาแล้ว
หมดแล้วนะ
ครึ่งแรก มีสองครึ่ง
ครึ่งสองครึ่ง
แต่เราก็เชียร์เจ๊ไก่
โอ้ลูกสองนี่ไอ้เหี้ยโกหวยเอ้ย เตะไปข้างหน้าก็ได้มั้ง
เราเราเชียร์มาดามซีนะ
เออ
นั่งอยู่นั่นแหละสองคนแม่ลูกอ่ะ
เออ
นางงาม
นางงาม
นางงามจักรวาล
เออไอเฟิร์นบอกหนูใส่กางเกงขาสั้นนะพี่มึงไปเถอะอะไรอย่างงี้เออ
โอ้ย กูเจ๊งแล้วหกขวด ปิดคลิป
พี่ยอดเสียเท่าไหร่
โอ้โห เก้ากับหก สิบห้า
ข้าวกับผมน้ำไม่ถูก
สิบห้า
เกินลังเหรอ
เกิน
เออเนี่ย
เอาไว้ทิศหน้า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 
อันนี้กินไม่หมดแล้ว
กินไม่หมดแล้ว
ไปกิน
กินไม่หมดแล้ว
กินไม่หมด
ไม่มีปัญญาสวบแล้ว
ต้องลากไปอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ย
ก็ก็พูดเล่นๆกัน
Man of the Match
ไว้ไว้
เออ
ไองาน
หยอกกันแต่ไม่ต้องเสียหรอก
งานอาทิตย์หน้า
ไม่ Man of the Match แซงหน้าไอ้ฟ้าไปแล้วตอนนี้
มันแค่เป็นแค่แบบชนะ
ไอ้ปลาหลับไปแล้ว
ไอ้ฟา
มาสิบ
ไอ้ฟ้าสลบไปแล้วตอนนี้
เออ
พารถอะไร
พี่ไม่ต้องเสียหรอก
ผมหกขวดผมหกขวด
เฮ้ย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เจซีบอกแล้ว
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เอาใส่กระติกไปเลยมึงจะเอาไปไหนแล้ว
เจจะให้พี่เชียร์ใครเอา พี่แพ้แล้วพี่จะเชียร์ใครล่ะ
แค่เรารู้ที่เราชนะกับแพ้แล้ว
ขอ
จะดูแลหลานเลย
ขอ
ไปส่งบ้านเลย
โอ้โหน้าแบบไลฟ์สดเลย
ไม่เอาไอ้ฟ้าใส่สไนเลย
ขอสองอันนะนะ ได้ไหมนะ
อันนี้ไปแลกกระติกแดงมาเลยเอาอันนั้นไปให้มันด้วย
แป้งใจเย็น
สองอันพอใช้คืออะไร ไม่มีอะไรอ่ะ
เขามีแต่เกตอาวุโส
ไอ้เหี้ยมียา
ด่า
ไอ้เหี้ยมีกัก
เจซีด่ามันแน่พวกคนนี้นะ เรานั่งอยู่
เสียไปอีก
ฮะ
เสียเขา
ขายไม่ได้เนี่ยขายไม่ได้ขายน้ำอ่ะ
เสียแล้วเสียอีก
ไอ้เหี้ยแข่งบอลนี่ไม่ได้แข่งรถ
ห้าห้า
สีม่วงสีม่วงโดนลูกสองลูกแล้ว
เล่นบอลจนจะตาย
เจ๊ง
โดนเท่าไหร่ด้วยบอกฟ้าด้วย
อ๋อ โดนไปเท่าไหร่หกไก่อีกอีกหกลังหนึ่งพอดีเลย
ไม่แกคน
ไอบอลอีกสาม
ที่ยอดนานอีเฮ็ด
เราอะไปดิวกับอีเจ๊ไก่ว่าเจ๊ไก่เราเชียร์เธอนะถ้าเธอชนะเธอให้เรา
สิบแปดโอ้โห
นะนะ
สามขวดนะโอเค
นาจะไม่เหลือเฮ็ดแล้ว
ที่ไหนได้อีมาดามสั่งวุยอะไปอยู่สเตนเดียวกันเจซีบอกแล้วมึงจะให้กูเชียร์อันไหนกู
กินเหล้าไม่ต้องเสียให้เขาหรอกเขาก็
เชียร์เจ๊ไก่มันตกเลย
หยอก
เจ๊ไก่อยู่ฝั่งนี้
อุ้ยอุ้ย
ไอ้มาดามสั่งวุยมันเล่นกับเราไม่ใช่หรอ
ผมไม่กินฟรี ทำภาษาเลย
นี่เขาบอก ไอ้แป๊ะ
ลังครึ่งแล้ว
พี่รัฐ พี่รัฐขอบุหรี่ดูดหน่อยพี่ หมด
ไป
โอ้โหน้ำแข็งครับเอิร์ธ
เฮ้ยบอลอยู่ในสนามน่ะ
ไม่แน่บุรีอ่ะ
เฮ้ย
แหนมแหนมผมมาวันเนี้ย มีดิ
ไอ้บอลอยู่ในสนามน่ะ
มีรถไป
กูละงึดลูกแรกชิบหายเลย
แถวนั้นน่ะ
เหี้ยกรรมการมึน
บุรีหลัดไปไหนแต่บุรีมันอยู่
เงี้ยวางเงี้ย
ไม่มี
คนละซองอันนี้คนละซอง
นะขอก็ได้ขอ พี่กั๊กก็ได้
ชื่อใครพี่หยอด
แต่บุรีหลัดไปไหน
บ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าตายไปแล้วตายไปแล้ว
เมื่อกี้น่ะวางให้แป้งอยู่
หายไปแล้ว
ไปเช็คด้วย
เดี๋ยวมึงไปดู YouTube พรุ่งนี้ เดี๋ยวกูจะซูมให้ดู
มึงอ่ะ
เออแป้งเอาไว้ไหน